เมนูแกงส้มมะละกอฮามค่ะมะละกอเฮิมมะละกอฮามเนาะค่ะ ส่วนประกอบก็จะมีมะละกอปอกเปลือกแล้วอย่างสวยงามนะคะ อันนี้ก็เนื้อปลานิลค่ะเนื้อปลานิลที่แกะแล้ว อันนี้คือส่วนหัวนะคะ ส่วนหัวปลานิล อันนี้ก็ส่วนประกอบของเราก็จะมีน้ำมะขามเปียกมีพริกแกงส้มนะคะ พริกแกงส้มก็ส่วนประกอบก็จะมีหอมแดงมีกระชาย มีกะปิมีพริกมีเกลือนะคะทุกคนแล้วก็ปั่นเอานะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะทุกคน แกงส้มแล้วก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำตาลปี๊บเนาะใส่ไปหน่อยมันจะตัดรสชาติเนาะอร่อย แกงส้มมะละกอห่ามค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยนะจ๊ะ ก่อนอื่นเราก็ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ มาดูกันเลยจ้า เดือดแล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะพริกแกงที่เราปั่นไว้เนาะ หอม ใส่พริกแกงลงไปเลย ถ้าพริกแกงน้อยเราก็เติมใหม่จ้าทุกคน ใส่ไปเลย เดี๋ยวค่อยมาใส่เนื้อปลานะคะทุกคนเดี๋ยวค่อยมาใส่เนื้อปลาค่ะ เนื้อปลาของเราก็ใส่ไปเลยค่ะใส่ไปเลย ทำแกงส้มนะคะทำแกงส้ม หม้อมันจะเล็กไปหรือเปล่าเดี๋ยวได้เปลี่ยนหม้อนะ สงสัยจะได้เปลี่ยนหม้อนะเนี่ย หม้อเล็กไปนะ อันนี้เนื้อปลาค่ะ ยังไม่ได้ใส่มะละกอเลยเต็มหม้อแล้ว เดี๋ยวจะเปลี่ยนหม้อนะคะเดี๋ยวจะเปลี่ยนหม้อค่ะ เปลี่ยนหม้อแล้วจ้ามาเด้อมาเปลี่ยนหม้อกันค่ะน้ำเดือดเราก็ใส่ไอ้มะละกอลงไปเลยค่ะมันจะได้สุกพร้อมปลาเนาะปลามันจะได้บ่ได้เละเนาะ ใส่ไปเลยปลานิล ปลานิลก็ใส่ไปแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงเครื่องกันเลยทีนี้ ทำพร้อมกันไปเลย น้ำมะขามเปียกของเราก็มีแล้วนี่ น้ำมะขามเปียกของเราก็มีแล้วนะคะทุกคนใส่ลงไป ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป ใส่ไปเยอะๆมันจะได้เปรี้ยวๆ เราก็จะมีน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวของเรานะคะทุกคน ใส่ไปเลยน้ำตาลมะพร้าวมันจะออกรสหวานหน่อยๆ แกงส้ม ใส่ไปเลยนี่ แกงส้ม พริกแกงของเรามันจะอ่อนไปหน่อยแล้วก็เติมลงไปค่ะเพราะว่าเราปั่นไว้แล้วอร่อย จะได้มีรสชาตินะคะ แล้วก็ตามด้วยชูรสใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยนะคะชูรสใส่ลงไป ชูรสเบิร์ด ตามด้วยน้ำปลาทิพรส น้ำปลาเขายุ่ใส่ระบาทานี่ เดือดแล้วเด้อ ตามด้วยน้ำปลาทิพรสของเรานะคะ เราก็จะใส่ รสดีของเราไปหน่อยเพิ่มรสชาตินะคะเติมรสดีลงไปเดี๋ยวนี้แกงส้มสมัยใหม่นี้เขาใส่รสดีแล้วนะ แกงส้มสมัยสมัยใหม่นี้เขาใส่รสดีลงไปแล้วนะคะตามด้วยรสดีลงไป เพิ่มรสชาตินะคะ สมัยก่อนเนี่ยแกงส้มบ้านนอกก็บ่เคยได้ใส่รสดีดอกเนาะ ตามด้วยดอกเกลือค่ะดอกเกลือ ขาดไม่ได้คือดอกเกลือนะคะ เติมลงไปดอกเกลืออย่าใส่เยอะกะปิเราก็ใส่แล้ว เติมลงไปค่ะ แกงส้มของเราก็จะใส่กระชายด้วยนะคะ ใส่กระชายด้วย แล้วก็ปิดฝาไว้พักหนึ่งนะคะปิดฝาหาฝาก่อนเด้อ หาฝาก่อนนะคะ หาฝาก่อนนะคะปิดฝา ปิดฝาไว้ก่อนครับปิดฝาไว้ก่อนเนาะ ปิดฝาก็เดี๋ยวก็มาดูกันนะคะจะน่ากินแค่ไหนแกงส้มของยายไก่ เครื่องปรุงก็ใส่ไปแล้ว รออีกสักครู่นะคะให้มันเดือด เสร็จแล้วจ้าพี่น้องแกงส้มของเฮาก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เตรียมข้าวสวยร้อนๆเลยค่ะทุกคนโอ้ยเป็นตากินแท้แกงส้มของยายไก่นี่ เป็นตากินแท้ค่ะเป็นตากินแท้ แกงส้มมะละกอหม้อใหญ่นะคะทุกคน ชิมรสชาติก่อน ทำรสจัดไว้ อืม ไม่ต้องปรุงเลยค่ะเปรี้ยว เปรี้ยวแล้วก็ออกหวานนิดนึง ไม่ต้องเค็มเยอะ แซ่บหลายค่ะทุกคนแซ่บหลายโอ้ยมากินน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องมะละกอห่ามเนาะ แกงส้มมะละกอจ้าทุกคนแกงค้างคืนไว้เด้อค่ะพี่น้องมันจิแซ่บ เพราะว่าแกงส้มมันจิดูดดูดเนื้อมะละกอเนาะค้างคืนเนาะมันจิมีรสชาติเนาะ เพราะว่ามื้อแรกก็บ่ค่อยแซ่บปานใด แกงส้มนี่ต้องค้างคืนเด้อค่ะพะโล้ก็ค้างคืนก็ดีค่ะ แกงส้มกับพะโล้เนี่ย ทำวันแรกเนี่ย ต้องค้างคืนนอนถึงจะอร่อยนะคะอันนี้น้ำน้ำซุปอร่อยมากเลยนะยายไก่ปรุงอร่อยมากเลยนะคะแกงส้มปลานิลใส่มะละกอค่ะทุกคน มาแซ่บน้ำกันค่ะพี่น้องมาแซ่บน้ำกันเด้อค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะพร้อมเสิร์ฟโอ้ยมาแซ่บเด้อมาแซ่บ พอแล้วมั้งพอแล้ว มะละกอของเราก็สุกแล้วนะคะพร้อมเสิร์ฟค่ะ นานแล้ว เป็นตาแซ่บบ่แกงส้มมะละกอเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ น้ำพริกแกงปั่นเองนะคะอร่อยอร่อยด้วยกันนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆค่ะ ขอขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะมากินแกงส้มมะละกอหามด้วยกันนะจ๊ะบ๊ายบาย เมนูแกงส้มมะละกอหามค่ะมะละกอเฮิมมะละกอหามเนาะค่ะ ส่วนประกอบก็จะมีมะละกอปอกเปลือกแล้วอย่างสวยงามนะคะ อันนี้ก็เนื้อปลานิลค่ะเนื้อปลานิลที่แกะแล้ว อันนี้คือส่วนหัวนะคะ ส่วนหัวปลานิล อันนี้ก็ส่วนประกอบของเราก็จะมีน้ำมะขามเปียกมีพริกแกงส้มนะคะ พริกแกงส้มก็ส่วนประกอบก็จะมีหอมแดงมีกระชาย มีกะปิมีพริกมีเกลือนะคะทุกคนแล้วก็ปั่นเอานะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะทุกคน แกงส้มแล้วก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำตาลปี๊บเนาะใส่ไปหน่อยมันจะตัดรสชาติเนาะอร่อย แกงส้มมะละกอห่ามค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยนะจ๊ะ ก่อนอื่นเราก็ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ มาดูกันเลยจ้า เดือดแล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะพริกแกงที่เราปั่นไว้เนาะ หอม ใส่พริกแกงลงไปเลย ถ้าพริกแกงน้อยเราก็เติมใหม่จ้าทุกคน ใส่ไปเลย เดี๋ยวค่อยมาใส่เนื้อปลานะคะทุกคนเดี๋ยวค่อยมาใส่เนื้อปลาค่ะ เนื้อปลาของเราก็ใส่ไปเลยค่ะใส่ไปเลย ทำแกงส้มนะคะทำแกงส้ม หม้อมันจะเล็กไปหรือเปล่าเดี๋ยวได้เปลี่ยนหม้อนะ สงสัยจะได้เปลี่ยนหม้อนะเนี่ย หม้อเล็กไปนะ อันนี้เนื้อปลาค่ะ ยังไม่ได้ใส่มะละกอเลยเต็มหม้อแล้ว เดี๋ยวจะเปลี่ยนหม้อนะคะเดี๋ยวจะเปลี่ยนหม้อค่ะ เปลี่ยนหม้อแล้วจ้ามาเด้อมาเปลี่ยนหม้อกันค่ะน้ำเดือดเราก็ใส่ไอ้มะละกอลงไปเลยค่ะมันจะได้สุกพร้อมปลาเนาะปลามันจะได้บ่ได้เละเนาะ ใส่ไปเลยปลานิล ปลานิลก็ใส่ไปแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงเครื่องกันเลยทีนี้ ทำพร้อมกันไปเลย น้ำมะขามเปียกของเราก็มีแล้วนี่ น้ำมะขามเปียกของเราก็มีแล้วนะคะทุกคนใส่ลงไป ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป ใส่ไปเยอะๆมันจะได้เปรี้ยวๆ เราก็จะมีน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวของเรานะคะทุกคน ใส่ไปเลยน้ำตาลมะพร้าวมันจะออกรสหวานหน่อยๆ แกงส้ม ใส่ไปเลยนี่ แกงส้ม พริกแกงของเรามันจะอ่อนไปหน่อยแล้วก็เติมลงไปค่ะเพราะว่าเราปั่นไว้แล้วอร่อย จะได้มีรสชาตินะคะ แล้วก็ตามด้วยชูรสใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยนะคะชูรสใส่ลงไป ชูรสเบิร์ด ตามด้วยน้ำปลาทิพรส น้ำปลาเขายุ่ใส่ระบะท่านี่ เดือดแล้วเด้อ ตามด้วยน้ำปลาทิพรสของเรานะคะ เราก็จะใส่ รสดีของเราไปหน่อยเพิ่มรสชาตินะคะเติมรสดีลงไปเดี๋ยวนี้แกงส้มสมัยใหม่นี้เขาใส่รสดีแล้วนะ แกงส้มสมัยสมัยใหม่นี้เขาใส่รสดีลงไปแล้วนะคะตามด้วยรสดีลงไป เพิ่มรสชาตินะคะ สมัยก่อนเนี่ยแกงส้มบ้านนอกก็บ่เคยได้ใส่รสดีดอกเนาะ ตามด้วยดอกเกลือค่ะดอกเกลือ ขาดไม่ได้คือดอกเกลือนะคะ เติมลงไปดอกเกลืออย่าใส่เยอะกะปิเราก็ใส่แล้ว เติมลงไปค่ะ แกงส้มของเราก็จะใส่กระชายด้วยนะคะ ใส่กระชายด้วย แล้วก็ปิดฝาไว้พักหนึ่งนะคะ ปิดฝาหาฝาก่อนเด้อ หาฝาก่อนนะคะ หาฝาก่อนนะคะ ปิดฝา ปิดฝาไว้ก่อนครับ ปิดฝาไว้ก่อนเนาะ ปิดฝาก็เดี๋ยวก็มาดูกันนะคะ จะน่ากินแค่ไหน แกงส้มของยายไก่ เครื่องปรุงก็ใส่ไปแล้ว รออีกสักครู่นะคะ ให้มันเดือด เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง แกงส้มของเฮาก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เตรียมข้าวสวยร้อนๆเลยค่ะทุกคน โอ้ยเป็นตากินแท้ แกงส้มของยายไก่นี่ เป็นตากินแท้ค่ะ เป็นตากินแท้ แกงส้มมะละกอหม้อใหญ่นะคะทุกคน ชิมรสชาติก่อน ทำรสจัดไว้ อืม ไม่ต้องปรุงเลยค่ะ เปรี้ยว เปรี้ยวแล้วก็ออกหวานนิดนึง ไม่ต้องเค็มเยอะ แซ่บหลายค่ะทุกคน แซ่บหลายโอ้ย มากินน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง มะละกอห้ามเนาะ แกงส้มมะละกอจ้าทุกคน แกงข้างคืนไว้เด้อค่ะพี่น้อง มันจิแซ่บ เพราะว่าแกงส้มมันจิดูด ดูดเนื้อมะละกอเนาะ ข้างคืนเนาะ มันจิมีรสชาติเนาะ เพราะว่ามื้อแรกก็บ่ค่อยแซ่บปานใด แกงส้มนี่ต้องค้างคืนเด้อค่ะ พะโล้กับค้างคืนก็ดีค่ะ แกงส้มกับพะโล้เนี่ย ทำวันแรกเนี่ย ต้องค้างคืนนอนถึงจะอร่อยนะคะ อันนี้น้ำ น้ำซุปอร่อยมากเลยนะ ยายไก่ปรุงอร่อยมากเลยนะคะ แกงส้มปลานิลใส่มะละกอค่ะทุกคน มาแซ่บน้ำกันค่ะพี่น้อง มาแซ่บน้ำกันเด้อค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ พร้อมเสิร์ฟ โอ้ย มาแซ่บเด้อ มาแซ่บ พอแล้วมั้ง พอแล้ว มะละกอของเราก็สุกแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ นานแล้ว เป็นตาแซ่บบ่ แกงส้มมะละกอเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ น้ำพริกแกงปั่นเองนะคะ อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆค่ะ ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ มากินแกงส้มมะละกอหามด้วยกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย